โรงเรียนกระดาษ โรงเรียนนี้ห้ามสอบตก ทดลองเป็นนักเรียนก่อนเปิดเทอมจริง ลองมีเพื่อนใหม่ มาดูกันว่าจะเกิดเรื่องราวว้าวุ่นขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วมาดูกัน ทุกคนตอนนี้พี่ซีมาเจอโรงเรียนแห่งหนึ่งชื่อว่าโรงเรียนกระดาษ ป้ายข้างหน้าเขียนไว้ว่าโรงเรียนนี้ห้ามสอบตก แล้วเราจะเข้าไปเรียนได้ยังไงอะเขาล็อกประตูเอาไว้อะทุกคน แต่คือพี่ผ่านมาแล้วพี่อยากจะเรียนโรงเรียนนี้มากอะทุกคน ใช่ค่ะหนูก็อยากจะเข้าแต่เข้าไม่ได้ พี่ว่าอันดับแรกเราจะต้องเปลี่ยนชุดของเราให้เป็นนักเรียนก่อน ซึ่งใน Brookhaven เนี่ยเขาก็มีชุดนักเรียนให้เรานะคะ อ่ามาดูกัน นี่เลยชุดนักเรียนชุดผู้หญิงแบบนี้ แล้ว เออ จากนั้นพี่ก็จะลองเออกดกริ่งแล้วกันนะ แล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งท้อใจดิ เราจะต้องหาวิธีเข้าไปเรียนที่โรงเรียนกระดาษแห่งนี้ให้ได้ แล้วพี่จะเข้าไปยังไง เขาล็อกประตูเอาไว้อะ เออพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเรากดแบบนี้ แล้วเขาไม่ตอบรับอะไรเลย แล้วก็เหมือนกับเขาจะไม่สนใจอะไรเราเลยด้วย <laughs> อ่ะเราลองพิมพ์เราลองพิมพ์ พิมพ์ว่าเออเราอยากจะมาสมัครเข้าโรงเรียนแห่งนี้อะค่ะ อ่ามาสมัครเรียนค่ะอ่ะพิมพ์ไปเลยแบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าวิธีนี้ได้ผลก็เอาไปใช้กันนะ พี่คิดได้ยังไงว่ามันจะได้ผล เขาหมั่งเมินเราขนาดนี้ โอ้โหทำเหมือนเราเป็นทาสอากาศเลย โอ้โหมีคนวิ่งมา แต่เอ๊ะเหมือนไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคะทุกคน แล้วพี่จะเข้าไปยังไงอะคะ โอเคทุกคนในเมื่อเขาไม่ให้เราเข้าแบบนี้นะคะ เราก็จะหาวิธีลักลอบเข้าไปค่ะทุกคน เจ้านายจะดีเหรอเข้าไปเดี๋ยวก็โดนเตะ เอาเราเนียนนะ เราเนียนใส่ชุดนักเรียนแล้วเขาไม่เตะเราออกหรอก เออวิธีการนะคะก็คือการวางที่นอนนะคะทุกคนหามุมที่เหมาะๆแล้วก็เข้าไปเลย ต้องเลือกดีๆนะทุกคนนะ ให้แบบว่าเราสามารถนอนและทะลุเข้าไปได้นะ โอเคได้ละ อันนี้น่าจะได้หุยมาโผล่ตรงไหนอะหุยดูเหมือนจะเป็นสไลเดอร์สไลเดอร์ทุกคน <laughs> เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เอามาดูกันว่าเขาจะยังไง เราจะเนียนได้ไหม แกล้งนั่งไกลๆก่อนละกันนะ โอเคเออวิธีการเป็นนักเรียนที่สมบูรณ์นะทุกคนนะ เปิดเทอมแล้วเราจะต้องเออถือสมุดหนังสืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับการเรียนนะทุกคนจะไปถือขนมขนมอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวคุณครูไล่ออก เอาละเรียบร้อย เห็นเปล่าใบบัวเข้าได้แล้ว เอ๋เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้กดตั้งนานไม่มีใครเปิด <laughs> แล้วทำไมอยู่ดีๆออกไปแบบง่ายๆแบบนั้นน่ะ เอ้า อุตส่าห์แอบเข้ามา พี่คะเขาเปิดให้แล้ว โอเคไม่เป็นไรนะคะแสดงว่าเขาเปิดให้นักเรียนคนอื่นเข้ามาแล้วนะทุกคนเอาล่ะเราจะเข้ามาเรียนหนังสือกันวิธีการเรียนหนังสือที่ถูกต้องนะคะทุกคนก็คือการที่เราต้องมานั่งให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะเพราะมันมีป้ายเขียนไว้ว่าใครดื้อนั่งกับครูเห็นป่ะตรงนี้ ซึ่งพี่นะคะไม่อยากจะไปนั่งกับครูอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะทุกคนเอาล่ะ A B C D E F G H I J K L M ท่องอะไรของเธอ นั่นมันระดับอนุบาลแล้ว อุ้ยคุณครูมาคุณครูมาทุกคน อุ้ยถ้าเกิดว่าเรานะคะ เอาอะไรที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาเนี่ยคุณครูเขาก็จะยึดด้วย เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องห้ามเล่นนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าคุณครูหันหลังเราก็อาจจะแอบเล่นได้นะทุกคนนะ <laughs> มันจะดีเหรอโอเคเอา iPad ขึ้นมาเลย
ครูคะเพื่อนเล่น iPad
เอออะไรนะ
ครูคะเพื่อนคนนี้เออเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้เขาไม่บอกชื่อ
เอ้ยเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะฮะใคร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 
เอ้ยไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม อุ๊ย
อุ๊ยคุณครูทำโทษ <laughs> เป็นวิธีทำโทษที่ไม่เหมือนใครมากๆเลยค่ะทุกคน เอาไงดี เดี๋ยวเราจะเออเอาของเล่นออกมานะคะเออเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็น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 อะไรดีทุกคนโอ้เอาลูกบอลออกมาเตะดีไหม เจ้านายอย่านะ อ่ะไม่เอาก็ได้งั้นเป็นกินผลไม้แล้วกันนะ แอบกินเล็กๆน้อยๆคุณครูคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง เอ้ยหวานเฉียวไม่มีคนเห็นเลยไม่เห็นอะไรคนที่ชื่อโอลิเวอร์เขาเป็นครูหรือเป็นนักเรียนนะ เขาก็เออไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ที่เป็นครู นี่อ่ะกินโชว์ไปเลยกินโชว์ไปเลยมาดูกันว่าเขาจะเห็นเราหรือเปล่า
เฮ้ยทำข้อสอบเสร็จหรือยังนักเรียนฮะ
เออครูคะหนูไม่ค่อยเข้าใจเออเห็นปะพี่บอกแล้วเขาไม่สนใจแล้วทุกคนโรงเรียนนี้นะคะกฎก็คือห้ามสอบตกเด็ดขาดพี่ไม่รู้นะว่าเขาเอ่อให้ทำข้อสอบอะไรกันอยู่ตอนนี้แต่คือพี่หิวมาก ครูคะ
โอ้ยเลิกเรียกได้แล้วโอ้ยกลับไปนั่งที่ กลับไปนั่งที่ได้แล้ว
พี่รู้สึกสงสารครูโรงเรียนนี้จังเลย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกับเพื่อนเราดีกว่าทุกคน
ครูไม่อยู่แต่งหน้าทำผมถ่าย TikTok โพสต์ story ทำอะไรก็ได้หรือจะเล่นของเล่นก็ได้
เออสวัสดีเออชื่อโมจิเหรอ อืมอายุสิบเอ็ดปีเองพี่โอ้อายุสิบเอ็ดปีใช่ไหมอืมเราชื่อ midori นะ ยินดีที่ได้รู้จัก เออรายการตอบรับงั้นเดี๋ยวเรานั่งเป็นเพื่อนแล้วกันนะเราอยากจะมีเธอเป็นเพื่อนอะ
ไอ้อะไรอะครูคะเพื่อนคนนี้เออเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้เขาแย่งที่หนูค่ะ
บอกก่อนว่าทุกคำพูดพี่มโนขึ้นมาเองนะทุกคนนะ ดูเหมือนว่าน้องโมจิจะตกใจนะคะว่าเออทำไมเราถึงมานั่งที่เขานะคะซึ่งเขาก็ไม่รู้จักเรานะคะทุกคน
ครูคะ
แล้วตอนนี้คุณครูก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคน
คนดื้อต้องไปนั่งกับคุณครูนะ
เอ้ยเราไม่ดื้อเราแค่แบบอยากมีเธอเป็นเพื่อนเท่านั้นเองอะ
แต่เธอถามเราหรือยังอะ
เออเออจริงว่ะทุกคน ตอนนี้พี่กลายเป็นไม่มีคนคบแล้วนะ <laughs> เศร้า เศร้าเลยเศร้าเลย ดนตรีเศร้าต้องมาแล้วล่ะ ทำไมการใช้ชีวิตในโรงเรียนมันถึงได้ยากลำบากอย่างนี้อะ เราอยากจะมีเพื่อนสักคน เราอยากจะหาใครคุยสักคนแต่ว่าทำไมไม่มีใครคุยกับเราเลยอะ พี่พยายามนะทุกคน พี่พยายามชวนทุกคนคุยอะเกรซ สวัสดีเราชื่อ midori เราอยากเป็นเพื่อนกับเธออะ อ่ะทำไมเกรซยืนอย่างนี้อะ เกรซก็ไม่ตอบอะไรนะคะทุกคน แถมยังยืน นิ่งอยู่ตรงนั้น หุยเหมือนเกรซจะเห็นอะไรบางอย่างปะ
ครูคะ เพื่อนคนนั้นเออครูคะเพื่อนคนนั้น
ครูครูครับห้องน้ำอยู่ไหนอะครับครู คุณครูเองก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจนักเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> นักเรียนแต่ละคนก็ปั่นป่วนกันเหลือเกิน อืมเดี๋ยวเราจะลองคุยกับโอลิเวอร์นะพี่ว่าโอลิเวอร์นี่น่าจะเป็นครูไหม เพราะโอลิเวอร์นี่ก็สร้างด้วยนะคะแต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าอีกคนนึงเขาชื่อว่าอะไรนะคะทุกคนหรือเขาเป็นคุณครูกันทั้งสองคนพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่เอาเป็นว่าสองคนนี้หนึ่งในนี้ต้องเป็นคนที่เป็นเจ้าของบ้านอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนกระดาษด้วย เอ๊ะเขาก็เหมือนจะเห็นเราหรือเปล่าพี่เริ่มไม่แน่ใจแล้วแต่ว่าตอนนี้คือโอลิเวอร์กำลังสร้างห้องให้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวพี่ซีนะคะจะลองฟ้องคุณครูว่าโมจิแกล้งเราซึ่งจริงๆแล้วโมจิไม่ได้แกล้งอะไรนะคะแต่เราอยากจะแกล้งโมจินะคะทุกคนเอาล่ะครูคะคือว่าโมจิแกล้งหนูอะค่ะ เฮ้ยเขาสนใจเขาสนใจเขาหันมามองเราแล้วทุกคน
บ้าบอเราไม่ได้แกล้งเธอซะหน่อย
แต่เธอแกล้งเราจริงๆนะเธอแกล้งไม่เป็นเพื่อนกับเราไง
การไม่ได้เป็นเพื่อนกับเธอมันไม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อยนะ
เราทนไม่ไหวแล้วนะ เธอต้องการให้เราโมโหเหรอ
ทำไมอะ
เธอก็รู้ว่าถ้าเราโมโหแล้วเราจะกลายร่างอะ
เออกลายร่างอะไรนักเรียน
แม่บอกว่าหนูต้องระงับอารมณ์เอาไว้อะค่ะครู เพราะว่าหนูมีพลังวิเศษ ถ้าหนูโมโหขึ้นมา หนูจะกลายร่าง
เออเออกลายร่างอะไรนักเรียนดูก่อนดูก่อน
กลายร่างแบบนี้อะค่ะทุกคน ดูนะ ดู ดูเลย
อ้อ แกไม่ใช่นักเรียนโรงเรียนฉัน
โอ้ my god และแล้วเราก็ถูก ไล่ออกจากโรงเรียนกระดาษค่ะทุกคน จบบริบูรณ์ โอ้ my god